ต้าวหยองยุคลเดช ครั้งหนึ่งเคยบวชเรียนได้นักธรรมตรีและโท ต้าวหยองระเบียบวาทศิลป์หรือต้าวหยองยุคลเดช แดนเซอร์เอวเด้งชื่อดังที่ล่าสุดก็ได้ชิมลางภาพยนตร์เรื่องฮักเจ้าอีหลี โดยมีนักแสดงหมอลำชื่อดังหลายคน เรื่องราวของภาพยนตร์ฮักเจ้าอีหลี เคนตลกหนุ่มท้ายแถวคณะหมอลำชื่อดัง ฝันอยากจะเป็นพระเอกหมอลำเบอร์หนึ่ง เพื่อต้องการให้คนชื่นชมและยอมรับ แต่ทว่าเสียงร้องของเขากลับเพี้ยนขั้นสุด จนคนที่ผ่านมาได้ยินยกมือปิดหูแทบไม่ทัน แต่แล้ววันหนึ่ง การเข้ามาของโดม ผู้ซึ่งเป็นหลานชายเจ้าของคณะหมอลำ กลับทำให้เคนมีความหวังอีกครั้ง เคนจะเอาชนะอุปสรรคและก้าวขึ้นเป็นพระเอกหมอลำตามที่ฝันได้หรือไม่ ติดตามได้ในฮักเจ้าอีหลี แต่ก่อนหน้าที่ต้าวหยองจะโด่งดังในโลกออนไลน์ทาง ติ๊กต็อก จนมีแฟนๆติดตามเป็นจำนวนมากนั้น อีกมุมหนึ่งของต้าวหยองเคยบวชเรียนมาก่อน โดยสอบได้นักธรรมตรีและนักธรรมโท หากมีโอกาสก็จะแวะไปเยี่ยมหลวงปู่คำจุน ณ วัดที่ต้าวหยองได้บวชเรียนมา ก็ถือว่าแม้โด่งดังแล้ว ยังไม่ลืมที่จะไปเยี่ยมเยียนผู้ที่มีพระคุณอย่างครูบาอาจารย์นั่นเอง โดยลุคส่วนตัวของต้าวหยองเป็นคนที่ยิ้มเก่งยิ้มสวย เวลาแสดงโชว์เขาจึงกลายเป็นที่สนใจและติดตามของผู้คน รวมไปถึงการเต้นของเขาที่เรียกว่าเต็มที่ในทุกๆโชว์ จึงยิ่งทำให้เขากลายเป็นที่จับตามองมากๆ จนเรียกว่าทำให้น้องฉัตรช่างแต่งหน้าชื่อดังของไทย ถึงกับขอคิวไปแต่งหน้าแปลงโฉมเปลี่ยนลุคให้กับน้องต้าวหยองเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ